เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคม 2024 หัวข้อ ผู้ติดตามที่ดี ตอนที่2 ข้อพระคำหลัก อพยพ บทที่ 17 ข้อที่ 12 12 แต่มือของโมเสสเมื่อยล้า เขาทั้งสองจึงนำก้อนหินมาวางให้โมเสสนั่ง อาโรนกับเฮอก็ช่วยยกมือท่านขึ้นคนละข้าง มือทั้งคู่ของท่านจึงชูอยู่จนตะวันตกดิน อ่านพระคัมภีร์ อพยพ บทที่ 17 ข้อที่ 8 ถึง 13 8 เวลานั้น คนอามาเลกยกมารบกับคนอิสราเอลที่เรฟีดิม 9 โมเสสสั่งโยชูวาว่า จงเลือกผู้ชายฝ่ายเราออกไปสู้รบกับคนอามาเลก พรุ่งนี้เราจะยืนถือไม้เท้าของพระเจ้าอยู่บนยอดเขา 10 โยชูวาก็ทำตามคำสั่งของโมเสส เขาออกไปรบกับคนอามาเลก ส่วนโมเสส อาโรน และเฮอก็ขึ้นไปบนยอดเขานั้น 11 โมเสสยกมือขึ้นเมื่อไร อิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้น ท่านลดมือลงเมื่อไร พวกอามาเลกก็ได้เปรียบเมื่อนั้น 12 แต่มือของโมเสสเมื่อยล้า เขาทั้งสองจึงนำก้อนหินมาวางให้โมเสสนั่ง อาโรนกับเฮอก็ช่วยยกมือท่านขึ้นคนละข้าง มือทั้งคู่ของท่านจึงชูอยู่จนตะวันตกดิน 13 ส่วนโยชูวาปราบกองทัพอามาเลกพ่ายแพ้ไปด้วยคมดาบ เนื้อหา เมื่อวานผมบอกว่าการยอมจำนนต่อผู้นำและแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกันเหนือผลประโยชน์ส่วนตัวถือเป็นคุณลักษณะของผู้ติดตามที่ดี วันนี้ผมจะมาพูดถึงคุณลักษณะเพิ่มเติมของผู้ติดตามที่ดี ผู้นำไม่ได้มีอำนาจทุกอย่าง พวกเขาต้องการความช่วยเหลือในบางครั้ง ผู้ติดตามที่ดีตระหนักดีว่าผู้นำของพวกเขาต้องการความช่วยเหลือและพยายามจัดหาให้ก่อนที่ผู้นำจะร้องขอ พวกเขาควรเฝ้าดูเพื่อดูว่าพวกเขาสามารถสนับสนุนผู้นำในด้านใดและให้การสนับสนุนตามความจำเป็น ในการอ่านพระคัมภีร์ในวันนี้ โมเสสไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากอาโรนและเฮอ เขาไม่ได้อธิบายด้วยซ้ำว่าทำไมเขาถึงยื่นมือออกไปที่แนวรบ พวกเขาทั้งสองเห็นเขาเหยียดมือและสังเกตเห็นว่าพวกเขาได้รับชัยชนะในขณะที่โมเสสทำเช่นนั้น พวกเขาสังเกตเห็นด้วยว่าเมื่อมือของโมเสสเริ่มเมื่อยล้าจึงเข้าหาและเอาหินให้เขานั่งและยกมือโมเสสขึ้น นั่นคือผู้ติดตามที่ดี แบบที่ทำให้ผู้นำก้าวข้ามอุปสรรคที่กีดขวางทางได้ บางครั้งการสนับสนุนผู้นำของท่านอาจไม่สะดวกสบายเลย เมื่ออาโรนและเฮอช่วยเหลือโมเสส พวกเขาไม่ได้นั่งลง และไม่มีใครช่วยยกมือของตนเองขึ้น เหมือนพวกเขาที่ช่วยโมเสสยกมืออยู่ พวกเขาคงจะเหนื่อยเหมือนกัน แต่พวกเขาก็อยู่อย่างนั้นจนกว่าการต่อสู้จะจบลง บางครั้ง เมื่อท่านก้าวเข้ามาช่วยจุดอ่อนของผู้นำ คนอื่นอาจเรียกชื่อท่านพร้อมหัวเราะเยาะท่านด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม ท่านต้องไม่ทำให้ผู้นำของท่านผิดหวัง ท่านต้องทำทุกอย่างที่มาพร้อมกับการช่วยเหลือ เป็นสิ่งที่เลวร้ายเมื่อผู้ติดตามใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของผู้นำ ผู้ติดตามบางคน เนื่องจากผู้นำของพวกเขาไม่รู้วิธีติดตามเงิน จึงเริ่มขโมยจากบัญชีแทนที่จะช่วยจัดการให้พวกเขา คนอื่นๆ บางคนเล่าให้คนอื่นฟังถึงจุดอ่อนของผู้นำที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หากมีใครสักคนในพระคัมภีร์ที่ผู้ติดตามทุกคนควรศึกษา คนคนนั้นก็คือดาวิด แม้ว่าเขาจะได้รับการเจิมให้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปของอิสราเอลแล้วใน 1 ซามูเอล บทที่ 16 ข้อที่ 13 13 ซามูเอลจึงนำเขาสัตว์ที่มีน้ำมัน เจิมเขาไว้ท่ามกลางพวกพี่ชายของเขา และพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงสวมทับดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป และซามูเอลก็ลุกขึ้นกลับไปรามา และดาวิดได้ทำประโยชน์มากมาย 1 ซามูเอล บทที่ 17 ข้อที่ 48 ถึง 51 48 ต่อมาเมื่อคนฟีลิสเตียนั้นลุกขึ้นเข้ามาใกล้เพื่อปะทะดาวิด ดาวิดก็วิ่งเข้าหาแนวรบเพื่อปะทะกับคนฟีลิสเตียนั้นอย่างรวดเร็ว 49 และดาวิดเอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบหินก้อนหนึ่งออกมา แล้วเหวี่ยงด้วยสลิงถูกคนฟีลิสเตียคนนั้นที่หน้าผาก ก้อนหินจมเข้าไปในหน้าผาก เขาก็ล้มหน้าคว่ำลงที่ดิน 50 ดังนั้นดาวิดก็ชนะคนฟีลิสเตียคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่ง และคว่ำคนฟีลิสเตียคนนั้นลง และฆ่าเขาเสีย แต่ดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือ 51 ดาวิดจึงวิ่งไปยืนอยู่เหนือคนฟีลิสเตียคนนั้น หยิบดาบของเขาชักออกจากฝักฆ่าเขาเสีย และตัดศีรษะของเขาออกเสียด้วยดาบ เมื่อพวกฟีลิสเตียเห็นว่ายอดทหารของเขาตายเสียแล้วก็พากันหนีไป และ1 ซามูเอล บทที่ 18 ข้อที่ 5 ถึง 7 5 และดาวิดก็ออกไปทุกแห่งที่ซาอูลทรงใช้ไป เขาประสบความสำเร็จ ดังนั้นซาอูลจึงทรงตั้งเขาให้อยู่เหนือพวกนักรบ สิ่งนี้เป็นที่ชอบในสายตาของประชาชนทั้งปวงและในสายตาของพวกข้าราชการของซาอูลด้วย 6 เมื่อพวกเขากำลังกลับเข้ามา ดาวิดก็กลับจากการฆ่าคนฟีลิสเตีย พวกผู้หญิงก็ออกมาจากเมืองทั้งหมดของอิสราเอล ร้องเพลงและเต้นรำต้อนรับพระราชาซาอูลด้วยรำมนา ด้วยเพลงร่าเริง และด้วยเครื่องดนตรี 7 และพวกผู้หญิงร้องรับเมื่อเต้นรำกันว่า ซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆ และดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ แม้ว่าเขาจะได้เห็นจุดอ่อนของซาอูล 1 ซามูเอล บทที่ 16 ข้อที่ 23 23 ต่อมาเมื่อวิญญาณจากพระเจ้ามาเหนือซาอูลเมื่อไร ดาวิดก็หยิบพิณใช้มือดีดถวาย ซาอูลก็ทรงรู้สึกบรรเทาลงและทรงดีขึ้น และวิญญาณชั่วก็ละจากพระองค์ไป เขายังคงภักดีและไม่เคยทำให้กษัตริย์เสื่อมเสีย ขณะที่วิ่งหนีเพราะซาอูลพยายามจะฆ่าเขา เขามีโอกาสฆ่าซาอูลแต่ไม่ได้ทำ 1 ซามูเอล บทที่ 24 ข้อที่ 4 ถึง 13 4 พวกของดาวิดก็เรียนท่านว่า ดูเถิด วันนี้เป็นวันที่พระยาเวห์ตรัสกับท่านว่า ดูเถิด เราจะมอบศัตรูของเจ้าไว้ในมือของเจ้า และเจ้าจะทำกับเขาตามที่เจ้าเห็นควร แล้วดาวิดก็ลุกขึ้นย่องเข้าไปตัดชายฉลองพระองค์ของซาอูล 5 หลังจากนั้นดาวิดสำนึกผิด เพราะท่านตัดชายฉลองพระองค์ของซาอูล 6 ท่านพูดกับพวกของท่านว่า ขอพระยาเวห์ทรงห้ามข้าพเจ้าไม่ให้ทำสิ่งนี้ต่อเจ้านายของข้าพเจ้า ผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ คือที่จะเหยียดมือออกต่อสู้กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ 7 ดาวิดตำหนิคนของท่านด้วยถ้อยคำเหล่านี้ และไม่ยอมให้พวกเขาทำร้ายซาอูล และซาอูลก็ทรงลุกขึ้นออกจากถ้ำเสด็จไปตามทางของพระองค์ 8 จากนั้นดาวิดก็ลุกขึ้นด้วย และออกไปจากถ้ำร้องทูลซาอูลว่า ข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาท และเมื่อซาอูลทรงเหลียวดูด้านหลัง ดาวิดก็ย่อตัวลงซบหน้าถึงดิน 9 และดาวิดทูลซาอูลว่า ทำไมพระองค์ทรงฟังถ้อยคำของคนที่กล่าวว่า ดูเถิด ดาวิดแสวงหาที่จะทำร้ายพระองค์ 10 ดูเถิด วันนี้พระเนตรของฝ่าพระบาทประจักษ์แล้วว่า พระยาเวห์ทรงมอบฝ่าพระบาทในวันนี้ไว้ในมือของข้าพระบาทที่ในถ้ำ และบางคนขอให้ข้าพระบาทประหารฝ่าพระบาทเสีย แต่ข้าพระบาทก็ได้ไว้พระชนของฝ่าพระบาท ข้าพระบาทพูดว่า ข้าพเจ้าจะไม่ยื่นมือออกทำร้ายเจ้านายของข้าพเจ้า เพราะพระองค์เป็นผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ 11 ทอดพระเนตรเถิด เสด็จพ่อของข้าพระบาท ขอทอดพระเนตรชายฉลองพระองค์ในมือของข้าพระบาท เพราะข้าพระบาทตัดชายฉลองพระองค์ออก และไม่ได้ประหารฝ่าพระบาทเสีย ขอฝ่าพระบาททรงทราบและทอดพระเนตรเถิดว่า ในมือของข้าพระบาทไม่มีความผิดหรือการกบฏ ข้าพระบาทไม่ได้ทำบาปต่อฝ่าพระบาท แม้ว่าฝ่าพระบาทกำลังทรงล่าชีวิตของข้าพระบาทเพื่อจะทำลายเสีย 12 ขอพระยาเวห์ทรงพิพากษาระหว่างข้าพระบาทและฝ่าพระบาท ขอพระยาเวห์ทรงแก้แค้นแทนข้าพระบาทต่อฝ่าพระบาท แต่มือของข้าพระบาทจะไม่ทำอะไรต่อฝ่าพระบาท 13 ดังสุภาษิตโบราณว่า ความอธรรมก็ออกมาจากคนอธรรม แต่มือของข้าพระบาทจะไม่ทำอะไรต่อฝ่าพระบาท นั่นเป็นผู้ติดตามที่ดี ผลที่ตามมาคือเขาไม่เพียงแต่บรรลุชะตากรรมของเขาเท่านั้น แต่กษัตริย์แห่งกษัตริย์ทั้งหลายซึ่งเรียกอีกอย่างว่าโอรสของดาวิดก็มาจากเชื้อสายของเขาด้วย วิวรณ์บทที่ 22 ข้อที่ 16 16 เราคือเยซูผู้ใช้ทูตสวรรค์ของเราไปเป็นพยานถึงสิ่งเหล่านี้ต่อท่านเพื่อคริสตจักรทั้งหลาย เราเป็นรากเหง้าและเชื้อสายของดาวิด และเป็นดาวประจำรุ่งอันสุขใส จุดสำคัญ อย่าพยายามใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของผู้นำของท่าน แต่ช่วยพวกเขาแทน